ความคิดถึง
You go baby face เหรอ Baby face is a um, pub in Thailand. Baby face is pub in Thailand. อ๋อ you a baby face หน้าเด็กเหรอ ธรรมดา It's real It's real
มันท
พี่บูมสวัสดีค่ะ
รมาน
มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว อืม
มันต้องผ่านไป ภาพยังชัดเจ
สวัสดีนะ
นแม้ห่างไกล
สวัสดีค่ะพี่บูม คนที่บ้านอะติดกันไหมติดหมดทุกคนเลย
แค่หลับตาก็เจอ
คือแบบพ่อหนูก็ติดอาก็ติดน้องก็ติดน้องก็ติดสองรอบเหมือนกัน พ่อจะไปเหลืออะไรอะ พ่อหนูจะไปเหลืออะไรอ่ะ อืม
ฉันได้
ไม่รู้ดิ ไม่กลัวแล้วอ่ะ บ้านหนูไม่กลัวโควิดแล้วอ่ะมันรักษาง่ายอ่ะ
เธอคิดถึงฉัน กอดกันข้างในใจ
รับมือได้
แค่นี้ก็คงพอกับ
อารมณ์เหมือนแบบว่าเป็นไข้สามัญชนทั่วไปแล้วตอนเนี้ย
ที่เรานั้นต้องไกล ให้ความคิดถึงนั้น
อืม
ผูกใจของฉันไว้
แต่ถ้าวันหนึ่งหนูหายไปอ่ะ ไม่ต้องสงสัยนะ สะเพร่ากับโควิดเอง ถ้าวันหนึ่งหนูเป็นจะเป็นโควิดรอบสามมาแล้วแบบอยู่ๆนอน นอนอยู่ในห้องแล้วแบบไหลตายก็คือไม่มีใครรู้ เพราะเมย์ไม่อยู่ ถ้าหนูหายไปเกินสามวันโดยไม่ตอบแชทใครเลยก็ โทร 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 โทรให้รถมารับศพหนูด้วย ติดหลายรอบแล้วไงชินอ่ะ ใช่มันชินแล้วอ่ะ แต่แบบพอมันชินไปเยอะเรื่อยๆมันอาจจะส่งผลร้ายก็ได้ เออสามวันนะ ถ้าหนูหายไปสามวันโดยที่ไม่บอกอะไรเลย ไม่ตอบแชทใครเลยก็ฝากหารถมารับศพหนูด้วยนะ อืม หนูไม่อยากแบบตายไร้ศพ ได้เลยได้เลย โอเค ได้ได้ได้
ไว้ใกล้ใจเธอ อีกไม่นานก็คงได้เจอ
ได้เจอ มีใครขึ้นอยู่บ้างอะเหงาจัง อืมอืมอืมโอ้ยพี่เอขึ้นอยู่ ติดอีกแล้วเหรอ ไม่ไม่ไม่ยังไม่ติด หนูแค่บอกว่าหนูรู้สึกตัวร้อนร้อนลุมๆยังไงก็ไม่รู้ ติดหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวหนูไปตรวจอีกทีนึง ถ้าตรวจแล้วติดเดี๋ยวหนูบอก ถ้าตรวจแล้วติดเดี๋ยวบอกนะ เหี้ยอะไรมันจะติดง่ายขนาดนั้นนะ
ถึงรอยยิ้มของเธอนั้น baby มันทำให้พระอาทิตย์ส่งตัวฉันเป็นดอกเดซี่
แต่แบบแบบว่าอะไร
ถึงเราจะห่างกันไกลแต่ฉันรับรู้ถึงความรู้สึกที่เธอมีความคิดถึงที่มีให้กันมันส่งมาถึงที่ตรงนี้ Hello เป็นไงบ้างล่ะคนดีฉันนั้นแทบจะ
ฮัลโหล
crazy หากกันเลยวันในตัวของฉันนั้นมันไม่ชินสักทีจะทำแบบนี้ได้ไร
ติดจนชินแล้วใช่มันชินแล้วอะ
ขอฉันกอดเธอพายไฟซ้ายไม่รู้จะเวอร์ไปไหม ภาพยังชัดเจนแม้ห่างไกล แค่หลับตาก็เจอฉันได้
แก้มเยอะจริง เอาแก้มเยอะขึ้นเหรอ
แค่เธอคิดถึงฉัน กอดกัน
ให้หนูไปฉีดไหมอะ
ใจ แค่นี้
โรงหนังคนติดกันเยอะ ให้หนูไปฉีดแก้มไหมอะก็แก้มมันเยอะขึ้นอะให้มันเหลือเท่าเดิม ให้มันเหลือแบบเดิม
ผูกใจของฉันไว้
ดีไหม
ไว้ใกล้ใจเธอ อีกไม่นานก็คงได้เจอ